รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel ขาว AI แดงผู้เล่น PlayOK เดี๋ยวเราไปศึกษาแต้มบุกหมากรุกไทยสไตล์ AI พร้อมๆกันครับ AI เลือกเปิดเกมไปด้วยเบี้ยหน้าโคน มาดูว่าคู่นี้จะใช้โครงสร้างหมากแบบไหนมาให้เราได้ศึกษากัน โอ้โห แทงมาเลย AI โดนหาเรื่องซะแล้วครับผม จังหวะนี้ เอาละ เปิดฉากบู๊ก่อนเลย ผู้เล่นไปโอเค จังหวะนี้ เดินม้ามาแต้มนี้ อ่ะ โคนผูกยังเหนียวอยู่ครับผม เอาละ จังหวะนี้ไล่ม้ากลับ มาไม่กลับครับผม อ่ะ เด้งมานี่ โจมตี AI หน่อย โอ้โห เรียกว่าทางหนีม้านี่ AI นี่ น่าศึกษามาก จังหวะนี้ เดินโคนบุกขึ้นมากลางกระดาน AI ขอแทงสูงสวนบ้าง มาแลกหมัดกันคนละตุบสองตุบ จังหวะนี้กินตัดเข้ามา เลือกใช้ม้าโยงขวา จังหวะนี้ไล่โคน โอ้โห ทำยังไงดี ซอยตันแล้วละสำหรับโคนตัวนี้ เดินเข้ามาในซอยตันนี้ อ่ะ ลุยเลย เสร็จ อ่ะ เอาละครับ เบี้ยกระจัดกระจายกันหมดเลย ม้าผูกยังเหนียวอยู่ เดินโคนไป เกาะไว้ก่อน หุบเรือจังหวะนี้ จังหวะนี้เกาะเบี้ยอีกตัวหนึ่ง ปล่อยเลยครับ จะทันไหมเม็ด ไม่ทันครับผมขาสั้น กินตัดก่อนเลยไม่ฟังเสียง ช็อตนี้ไม่แลกครับเม็ดตัวเดียว เก็บม้าไว้ดีกว่า ลุย โอ้โห หุยเล่หุยเลยจังหวะนี้ โคนเรือ ม้าด้วย เอาละครับสวยงาม โครงสร้าง บุกไปเลย ฟาดใส่ม้าจังหวะนี้ โดนทั้ง center โดนทั้งปีกขวาเลย เอาละ เอาใจเชียร์ผู้เล่น POK กัน โอ้โห ดูครับเนี่ย เป็นชุดเลย กินเม็ด กินฟรีไว้ก่อน จังหวะนี้จับเรือ ฟาดลุกเข้าไป โดนสวนครับ เอาละ ค่อยมีกำลังใจเล่นหน่อยครับ ได้กินโคนอย่างนี้ มา โอ้โห ดูว่า AI นั้น <laughs> น่าจะมีแผนซ้อนแผน แต่ก็ต้องแลกด้วยม้าครับผม จับเรือฟาดลุกไปทีหนึ่ง มอบตัวเลยสำหรับผู้เล่น POK โอ้โห เรียกว่าโดน AI จัดชุดใหญ่ ไฟกระพริบให้เลยครับผมนะ โดนเอาโคนเอาม้ามาล่อครับ ติดกับดักเรียบร้อยครับ2ทีเดินลุกจนเลยปลายกระดานนะครับ ก็รับชมว่าเป็นแนวทางในการศึกษากันนะครับทุกท่าน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น POK ทุกท่าน และขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับ ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทย ฝากกดติดตาม เจอกันในคลิปหน้าครับ สหายนักโขกทุกท่าน